อ่าสวัสดีครับวันนี้อยู่ผมเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าซูร้อยยี่สิบสองห้าสี่นะครับอ่าวันนี้เราก็ทำการเอ่อโหลดตัวอัดใหม่นะครับผมอยากรู้ว่ามัน work ไหมก็เลยลองโหลดมาดูว่าว่ามัน work ไหมก็ อ่ามีตัวอัดแล้ว work หรือเปล่าไม่รู้แต่มาลองแล้วล่ะโอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะมาซูร้อยสองห้าสี่ครับเล่นเล่นครับเล่นรีวิวครับอ่าเจ้านี่ก็โดยประมาณนะตัวอัดนี่มันเป็นอัดหน้าจอนะครับผมไม่สามารถไปเปิดเอาไม่สเปกเตอร์ให้ท่านผู้ชมดูได้อีกนะครับก็เอาไว้วันละกันนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมรอไอตัวคลิปนี้ก่อนนะว่ามันจะ delay ไหมเนื่องจากผมอัดโมบิชันช่วงหลังแล้วมัน delay มากมัน delay บ่อยเกินไปกว่าผมจะเล่นดีๆได้ ไอไอไอคลิปที่เล่นดีๆมันดันอัด delay ไอคลิปเล่นไม่ดีมันก็มันก็ดันอย่างงี้ครับโอเคอ่าเจ้านี้ก็มันโดยประมาณมันโอเคนะครับมันเป็นแบบสายส่วนใหญ่อ่าผมจะลองเล่นดูนะครับอ่าลองเต็มๆไปเลยสี่แมตช์เหมือนเดิมครับผม แบบมาราธอนนะสี่แมตช์สี่แมตช์โอ้โหแย่ จริงๆสามพอครับอ่ะรอบนี้ขอแค่สามแมตช์พอนะผมอยากดูความแตกต่างครับสามแมตช์ละ เปลี่ยนตัวอัดเป็นเออเขาเรียกว่าตัวอะไรนะเกม Screen Recorder นะครับ ลองเปลี่ยนตัวอัดดูเผื่อว่ามันจะ work ไหม รู้สึกเขาจะจำกัดไว้แค่สามสิบ เอฟ พี เอส นะไอตัวตัวอัดเนี่ยไม่รู้มันจะดีด้วยฮะ ก็เดี๋ยวต้องดูกันอีกทีครับผมผมมันจะโอเคไหมแต่ทำไมรู้สึกผมเหมือนเหมือนโดนกด เอ พี เอส ไงไม่รู้นะสัมผัสถึงความเออเขาเรียก เอ พี เอส ลดลงได้เลย อือหือ จริงด้วยแฮะเหมือนโดนกด เอ พี เอส อะ อ่าก็เราไม่ได้ตั้งอัตโนมัติไว้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ากระตุกเซ โอเคที่เหลือเราก็ดักเอาไว้ไม่ทำอะไรมากเราก็แค่ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าซุ่มไง ซุ่มในดงหญ้าซุ่มไปซุ่มไปเห็นไหมว่าเราโผล่ได้แค่ปืนตรงนี้ซึ่งคนอื่นอาจจะยิงโดนตรงปืนนี้ก็ได้ใครจะไปรู้โอ้ตอนนี้เรา spot ใครนะโอ้ fuck เราเจอรถถังเลิฟซึ่งเขายิงเราไม่ได้ อ่าแต่เรายิงเขาได้บุ้งเอาไปหนึ่งนัดครับผม โอ้โหลูกลูกสีเหลืองลอยลอยข้ามมาเลยเหรอโอ้โห นี่เขาอยากยิงผมกันขนาดนั้นเลยเหรอนี่อ่ะโผล่กันมาเลยโผล่กันมา ผมผมจะต้านไอ้พวกช่วยเหลือไว้ให้มาเลย ถ้าคิดว่าแน่จริงมาอ่าไม่แน่เขาไม่แน่จริงว่ะเขาเขาเอาไงเอาไงเอาไง เอาไง เอาไงอย่ามัวแต่ลีลาครับผม อ่ามัวแต่ลีลาก็ ช้าก็ช้าอดครับโอ้โหทำไมไม่มีใครมาเลยวะ ไม่มีใครที่จะมาช่วยเอ่อคนอื่นเลยหรือไงเนี่ยอ๋อ อ่าการที่เราโดน spot ไปลาดอัมเสิร์ตลาดอัมเสิร์ตพ่องนี่อ่ะ โอเค การที่ลูวี่นั้นเขาได้บึ้งยัดเข้าไปเลยครับผม อ๋อเดี๋ยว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 ติดติดปืนเดี๋ยวแบบอืม บายติดปืนอีกทำไมติดปืนวะ อืม เฉียงก่อครับไอเฉียงเฉียงก่ออะไรไม่รู้จักครับไม่รู้จัก ไม่รู้จักครับไม่รู้จักครับไม่รู้จักครับ ถึงก็โดนตีนะครับลองคิดดู อะไรอะไรมาไซสเคปอ่ะอ้า มาแหลกอะไรตอนนี้ ไม่ได้ช่วยอะไรข้าเลยแถมทำข้าแหลกอีกนี่นะ นี่มาแล้วมาแล้ว โอเคตอนนี้ผมก็สามารถยิงได้แล้วยิงได้แล้ว เออเอาสิเอาสิ เอาสิเอาสิเอาสิ อืม ไปแล้วไปแล้ว ไม่ไหวแล้ว เราก็กลับไปอยู่ประจำการที่เดิมต่อนะครับเพราะเนื่องจากว่าไม่ไหวแล้ว นั่นไงมันมาใหญ่เลย มันมาใหญ่เลย นี่มันไม่ได้กลัวเราเลยเหรอเนี่ยใช่แล้วมันไม่เคยกลัวนาย ทำไมไม่กลัวล่ะก็เลือดกูเหลือแค่นี้กลัวอะไรล่ะ โผล่มา เอ้นี่โอ้โหมาทีหลังอีก โอ้โหเละสิครับอือเละรอเละอย่างรวดเร็ว เละแล้วเละแล้วแรงแรงแรงครับแรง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 ยิงครับยิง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 ไม่ยิงไม่ยิงยิงสิครับยิงสิครับยิงสิครับรอมาแสงเลย อะไรเนี่ย อืมยิงเข้าตีตะขาบอีกแล้ว ตอนนี้ ไอ เอส หกเขาก็ได้วิ่งฝ่าดงละเขาจะไปยิง อาร์ ยู สองห้าหนึ่ง อย่างว่าเร็วครับ แล้วชาตินี้จะยิงกันโดนไหมงั้นเขาคงสนใจที่ ที เอ็ม สองแล้วล่ะผมเดานะ ว่าเขาคงจะสน ที เอ็ม สองครับอ้าวเฮ้ยแต่ ที เอ็ม สองหลบแล้วครับโอเค เขาระแวง อาร์ ยู สองห้าหนึ่งครับ โอเคตอนนี้เขาก็เด่งแล้วโอ้ยคัน มา ตอนนี้เขาก็ได้วิ่งเข้าไปหา เอ ซี ไอ ซึ่งเป็นความคิดที่งี่เง่าครับ ไอ หกครับไปเรียบร้อยครับจบครับโอเค ไม่รู้ว่าตัวอัดมันเป็นยังไงนะเราก็ต้องดูกันต่อไปจบไปแล้วหนึ่งรอบ อ่าเดี๋ยวผมรอบนี้จะเล่นแบบสั้นๆนะครับสามรอบพอนะครับ นรกเกินนะโอ้โห เอ ที ไอ อะไรของมึงเนี่ยแต่ละคน เฮ้ยแต่ละคน ยิง เอ ที ไอ กันไม่เป็นไงวะแผ่นล่างเพจล่างยิงกันง่ายจะตาย ผมก็ไม่เข้าใจนะไอ้จุดจุดยิงง่ายๆไม่ยิงกันนะ สงสัยยิงกันเด้งรัวๆเลย มา โอ้โห รอบนี้เจอเทียสี่ว่ามันทำให้ใจเหลือเกินนะครับ ก็ เอ็ม เอ็ม ฆ่าเราอีกแล้ว เราเหมือนเราจะเราเหมือนจะได้เปรียบนะ แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับทีมแล้วแหละ เอ็ม ที เยอะก็ใช่ว่าจะได้เปรียบ อาจจะทำให้เสียเปรียบด้วยซ้ำเพราะว่าตัว damage ไม่มีครับ ก็ขึ้นอยู่ว่าตัว damage ฝั่งมันจะเล่นโหดไหม left กูเชื่อได้ไหมเนี่ย ถ้าตายคนแรกนี่กูต้องต้องยิงศพซ้ำเลยมั้งเนี่ยนี่ตัวอัดรู้สึกจะลด เอ พี เอส ให้เหลือสามสิบนะครับ ผมลองโหลดมาใช้ครั้งแรกครับ ไม่ได้ตั้งอะไรเลย ตั้งไว้แค่ตอนอัดให้มันอัดทันทีแค่นั้นแหละ ตั้งแค่นั้นแหละต้องมาลองอะอ่ะส่วนส่วนเออเขาเรียกนะตัวสเปคของรถถังคันนี้เดี๋ยวผมจะเขียนเอาไว้เลยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าผมก็รู้แล้วเขียนไว้เดี๋ยวผมจะเขียนไว้นะครับ ส่วนตัว Armor Spectre นี่ก็รอไปก่อนนะครับ จริงๆโหรออัดตัวนี้ก่อนเพราะเนื่องจากว่ามันอัดได้ทีละแอปมันค่าแบบโมบิเซนแบบนั้นไม่ได้อะมันไม่มีเทคโนโลยีอะไรอะข้าข้ามขั้นเงี้ยเราเออเฮ้ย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 ให้ตายเถอะป้อมแดงแจ๋เลย แล้วหืมแล้วกูจะยิงยังไงวะเนี่ยบ้าเอ้ยฮีก็ยัดไม่เข้า อืม อืม เกาะป้อมปืนหาชิบเป่งเลย อืม แล้วกูจะยิงได้ไหมเนี่ย ขยับจังเลย เออ อยู่นิ่งๆสักวันจะเป็นอะไรไหมเนี่ย ฮะ อยู่นิ่งสักวันจะไม่ตายใช่ไหมฮะ จะตายเหรอ อยู่นิ่งๆสักวันจะตายใช่ไหม นั่นไง แหมยิง ยิงเข้าดอกเดียว โดน spot ทันทีอะก็ก็คันนี้เขาก็จะโดน spot ง่ายนะครับ เนื่องจากว่าค่าพังต่ำมากๆต่ำมากๆเลย เสียงถึงก็ต้องเป็นบังอะเพราะว่าสิเพราะว่าค่าพังแม่งกากจริง กากโคตรๆกากบรรลัยจะกากอะไรเนาะก็ไม่รู้ กากจนผมน้ำตาไหลบางทีนะ เฮ้ยนำมาทีสามสิบนี่วะเราจะขอเขาได้หนึ่งทีด้วยกัน นี่แน่โอเค ตอนนี้เราได้เห็นประมาณ อี ห้าสิบ เอ็ม เขากำลังจะถอยมายิงใส่เลยฮ่าฮ่าฮ่าโอเคหลบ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 อรรถรสอาจจะไม่เหมือนเดิม แต่มีอย่างที่มันเหมือนเดิมคือ นี่แน่ลูกดิน ลงดินครับผมยิงยันไรไม่สน ไม่ใช่เวลา ไปเร็ว โอ้โห ไอ้นั่น เอ เอฟ เค วะเนี่ย โคตรนิ่งเลยเฮ้ย ไอ้นี่ไม่คิดจะหนีหรอ เดี๋ยวฆ่าทิ้งหรอก โอเค ลูกคี ลูกคีรอแล้ว ลูกคี ลูก ลูกฮีอืมไม่เข้าละลูกฮี ลูกฮีไม่เข้าละลูก งั้นลูกแอปแล้วกัน เออ ชื่อใหม่อะลูก ลูกฮีกับลูกแอป เดี๋ยวผมใช้ลูกแอปฆ่าเองครับ ส่วนลูกฮิตนี่ก็เดี๋ยวค่อยยิงฮะ ใช้ฮีก่อนแล้วกันฮีก่อน อ่า อยู่ไหนนะ มันน่าจะอยู่ไม่ไกลนี่หว่า โอเคเราเห็นแล้ว เมื่อเมื่อเราเห็นแล้วมึงก็ไม่รอดเรียบร้อย ไม่รอดแล้วครับโดนสดแห <laughs> ขนาดนี้แล้วถ้ายังจะเด้งอีกก็ยังไงอยู่จบไปแล้วสำหรับรอบที่สองนะครับโอเคก็ ชนะครับรอบแรกรอบที่แล้วชนะป่าวะลืมไปแล้วเนี่ยโอเคก็ชนะไปแล้วแต่ชนะไม่เอกฉันท์เท่าไหร่ก็ผมอยากจะขายคันนี้เต็มที่เนี่ย คำว่ากดขายมันต้องเต็มที่นะโอเคสองรอบแล้ว ก็ หรือเปล่านะก็ไม่หรือเปล่านะเออไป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  มาเรามาเล่นกันอีกแล้วกันนะครับ อ่ะผมเล่นที่สี่รอบไปดีกว่ามาจัดเอาให้ครบสี่รอบ สี่รอบดีไหมเนี่ยสี่อ่ะสี่สี่ก็สี่มา ผมสัมผัสผมสัมผัสเครื่องตัวเองดูแล้วครับมันก็มันรู้สึกจะไม่ร้อนจะไม่ร้อนเท่ากับตอนอัดโมบิเซนนะครับแต่ผลลัพธ์นี่เออจะแหลกมากแหลกน้อยก็ต้องขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมดูแล้วครับว่าตัวแอปอัดเนี่ยมันจะโอเคขนาดไหนครับถ้ามันดีมากจนแบบจนบอกว่าแบบคลิปลื่นทุกคลิปที่ผมอัดด้วยคลิปไอตัววิดีโอเนี้ยเดี๋ยวผมจะลองอะไรนะเขาเรียกใช้ตัวนี้ยาวๆเลยฮะ เออเฮ้ยเฮ้ยรถถังเริ่มหมุนถ้ารถถังเริ่มหมุนเองผมแสดงว่า เขาเรียกนะภาพเริ่มไปใช่ไหม ผมว่าเริ่มไปนานแล้วแหละโอ้ยโอ้ย คนเล่นเองไม่รู้หรอกว่าภาพมันแหลกไหมแต่ก็พอเดาได้ เดี๋ยวผมต้องปรับเป็น เอ ฟ พี เอส อัตโนมัตินะสามสิบมันน้อยไปเวลาดูมันช้า หรือเปล่านะเออมา สามสิบ frame per second ก็ยังดีอย่างหนึ่งคือแบบมันจะได้ ไม่ภาพจะไม่เร็วเกินไป ไป นี่เราคิดผิดหรือเปล่าเนี่ยที่เราจะวิ่งไปเนี่ย เราไม่เคยดูตัวเองใช่ไหม ไหนๆว่ากูทำผิดหน้าที่แล้ว งั้นขอกลับแล้ว นั่นไงนั่นไง ว่ากูทำผิดหน้าที่ไอ้ฟัก อ่า เนี่ยยังจะยิงโดนอีกปืนมึงแรงอัดสูง ให้ตายเถอะใครให้เลียวหนึ่งมาแคมวะ ไม่ต้องคิดมากหรอกฉันช่วยนายเอง ฉันจะไม่ปล่อยให้นายโดดเดี่ยว แต่ประเด็นคือ ถ้าฉันช่วยนาย ฉันก็จะกลายเป็นเป้าแทนเพราะว่าเกาะฉันกระดาน อ้าอีสปอร์ตแรงหนาวะ อืม อืม อ่าเอาเอาเอาอีกสักนัดเอาอีกสักนัดอีกสักนัดโอ้ย โอ้โห one shot เลยนี่รางแตกปะเนี่ย ไม่มีเตือนด้วยว่ารางกระสุนระเบิดแล้วอะ อะไรวะเนี่ยนิ่งอีกโอ้โหกำ กำตามสนองยิงยิงสิยิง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 โอ้ยยิงสิครับรอให้เมาส์มายิงไงเออนั่นไงรอให้เมาส์มายิงยิงด้วย โถ T สามสิบยิงผมรางแตกเลยวะเนี่ย เพราะว่าเห็นเห็นอะไรอะเลือดเก้าร้อยตายนี่แสดงว่าโดนรางแตกครับ โอ้โห รางบางเหลือเกินนะครับ ยิงแล้วครับ จัดมัน จัดมัน โอ้โหช้าจริงๆนะโนบอะโอ้โห เมาส์เก็บไปสี่คิวได้ไงวะ น้ำตาไหลเลยทีเดียว งั้นผมจะเล่นอีกรอบนะ เพื่อเป็นการรับประกันว่าเจ้านี่โอเคไหม อ่า ขาดทุนเหมือนเดิมดูตังได้ดีเหลือเกินนะ เดี๋ยวพอกดขายผมยิ้มทันทีเลย มันจะไม่มาดูดตังรอบละหมื่นงี้อีกแล้ว เพราะว่ากระสุนคันนี้แพงมาก ยิงไม่โดนทีนี่ยุ่งเลยอ่ะ โอเค เราเจอแคนเจวีนะครับ เจ จี วี นี่มันโอ้โหมันแตะรถถัง damage ด้วยนะดังนั้นเขาคงไม่มาโง่ตายง่ายๆครับ อ่ะจำไว้ว่าไอ้พวกแคนนี้เขาจะไม่โง่มาตายง่ายนะ อ่า เจอเขาบ่อยๆรู้ดีฮะอ่าแค่ yes อ่าขวาก็ขวา เอ้ยยืนยันสิครับ ยืนยันยืนยัน โทษโทษโทษ ถ้าพาชนะได้โอเค ยืนยัน ถ้าชนะได้จะดีมาก ไปแล้วบรรจุบรรจุเซตโอเค การบรรจุเจ้านี่หกสิบสี่วินะครับ ผมใส่ของแบบ เออเขาเรียกเต็มที่นะ เจ้านี่ก็ขายแพงด้วยเพราะว่าผมใส่ item นี่แหละ ผมลงทุนกับไอ้คันนี้ทำไมวะเนี่ย ไม่รู้สิ เดี๋ยวเจ้า โอ บี เจ สองหกสาม ผมก็จะลงทุนอย่างนี้ด้วยแหละ เพราะว่าเจ้านั่นมีเกราะเยอะกว่ามาก แล้วก็เขาเรียกนะ ความแม่นก็จะไม่ลงดินเยอะขนาดนี้ ไอ้เจ้านี่ลงดินจังเลย เจ้านั่นปืนร้อยสามสิบมมด้วย ไอ้นี่แค่ร้อยยี่สิบสองมม เป็นร้อยยี่สิบสองมมที่ห่วยแตก ห่วยแตกกว่าไอ้สามนี่ลองคิดดู กำมีหญ้าตกแล้ว อ่า อยู่ไกลประมาณนี้น่าจะ spot ได้ยากนะครับ ถ้า ถ้าเขาไม่สังเกตต้นไม้นะ I report ดูว่าเดี๋ยว อะไรใคร report อะไรผมไม่ไม่รู้เรื่องเลยคุยเลยวะ อ่าในเมื่อตาเขาบอดอยู่งั้นเราก็ต้องฉวยโอกาสนะแหมเขาเรียกว่าฉวยโอกาสโอกาส อันเล็กเม็ดเม็ดเล็กน้อยเล็กน้อย ยังเอาครับผม โอกาสเล็กๆแค่นี้ยังเอาครับประมาณนั้นเฮ้ยบังทำไม โถ จะได้แล้วเอ้ยยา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 โหไอ้เจ้านั่นโอ้โหนั่นไง เฟอร์ดินานด์มึงยุ่งอะไรวะ เปิดฮีทรอเลยมาดิมาเอาสิเอาสิท้าเปล่า ดีบีเอ็มใครจะดีกว่ากันมาลองเปล่ามาลองเปล่าไอ้นานๆมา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 ลองเลยกูให้ลองเลย เอาเอาฮีทยัดเลยอืมบ้าเอ้ย ใครให้มาชนไอ้สัส นี่มึงป่วนแมปไงวะ ถ้ามึงกล้าป่วนงั้นกูก็กล้ายิงนี่เลยลงดินอีกฟัก ไปเร็ว เออบุกกันหน่อย แหมแหมไม่บุกไม่สุขใจเลย อืม มาดิมาดิ เรียบร้อย ยืนยันครับผมสี่รอบชนะเย้ โอเคอย่างสวยงามไปนิดนิด โอเคเจ้านี้ก็จบไปแล้วขาดทุนอีกแล้วนี่ขาดทุนทุกรอบเลยเนี่ย โอเคก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิวนะครับก็ เจ้าเนี่ยจะไม่ถูกใจเขาท่านผู้ชมเท่าไหร่และมันอาจจะทำให้ใครหัวร้อนได้บ้างแต่ผมว่าตัวแอปนี่น่าจะโอเคนะผมก็จบแล้วสการรีวิวนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนะครับว่ามันเป็นยังไงครับเดี๋ยวผมจะลงคลิปนี้ก็โอเคก็ เอ่อใครชอบกดไลค์ใครอยากตามกด subscribe ให้เพื่อนใจของผมนะครับใครอยาก donate เงินห้าร้อยเอ้ยไม่ใช่เงินแค่ร้อยกว่าๆตอนนี้นะครับเพราะว่าผมขาดเงินแค่ร้อยนิดๆเพื่อจะซื้อแรมสองครับโอ้โหโคตรน้ำตาไหลเลยราคานี่ ขาดนิดนิดเองโอ้โหให้ตายเถอะอ่าโอเคก็สวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับก็ตำหนิติชมอะไรกันได้นะครับโอเคแล้วแต่นะครับก็วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ